ครับผม สวัสดีครับ อุดมสวัสดิ์โซซิ่งมื้อนี้จะมาจัดลวกใส่อ่อนนะครับผมสวัสดีครับ มา ใส่มันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ก็มือนะครับว่าเขาจัดไม่เขาแสดงเขาก็ระบุอยู่ว่าจะเอาแบบใส่แบบเป็นสีจังขีมาให้ลวก หรือเฮ็ดเป็นก้อยใส่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นใส่อ่อนอยู่ครับผมแต่กึ่งใส่แก่ตัวนี้แบบ ที่กรอบนุ่มนะครับผมนุ่มบ่ถึงว่าเหนียวมากครับผม นี่ครับผม จะเป็นใส่ลักษณะประมาณนี้นะครับเนาะ จะเมื่อนี้จะมาเฮ็ดเป็นลวกนะครับผมลวกจิ้ม นะครับผม ใส่งัวนะครับเด้อว่ามันใส่หมูนะครับเด้อใส่งัว จะเฮ็ดลวกจิ้มนะครับผม ใส่ก้อยแห่งสุดยอดได้นี่ ก้อย ส่วนมากจุไก่ขี้ คันเพื่ออยากก็บอกได้ครับผมเฮ็ดใส่จุไปก็ได้นะครับเนาะ นี่ จะเฮ็ดลวกจิ้มครับรอบบ่ายวันเสาร์นะครับพี่น้องนะครับเด้อ ขาดเหลือหยังตกบกพร่องหยังหรือบริการบ่ดีครับบอกติชมได้นะครับผมเนาะ บางทีลูกค้ามาหลายมันก็อาจจะบ่ทันนะครับเด้อขอโทษขออภัยนะครับผม วันเสาร์จะเหมือนเร็วแน่นะครับเนาะ ประมาณนี้ บอกกล่าวได้ครับผม บางที่มันเร่งรีบเกินไปหรือเยอะลูกค้าหลายแห้งครับพื้นที่บ่อำนวยครับผมเนาะ ประมาณนี้ ตามสภาพครับผม คัน เฮ็ดรับหลายกับบ่ทันนะครับเนาะ ชูรสครับผม น้ำปลาครับขี้เพี้ยเพิ่มน้ำเข้าไปครับผม เอาไปสามสี่จองไปเลยครับผม แล้วก็ตามด้วยใบกูดครับผม ประมาณนี้ แซ่บคือเก่าครับผมขันบ่ฟ้าวครับผมเนาะ ได้กินคือขู่ทุกคนนะครับผม วันเสาร์จะเร่งรีบ กว่าทุกมื้อนะครับ ไปครับผม รอให้มัน เดือดสุกนะครับผมไปรอชมครับ นี่ครับหน้าตาใส่อ่อนลวกใส่อ่อนคือเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ อีกบางอย่างขันบางไหลก็ขีบ่ลวกให้นะครับขันแบบนี้แซ่บครับผมแบบนี้แซ่บนะครับ นี่นี่ มันปอแปดเนี่ยครับผมเนาะปอแปดปอแปดคอรอแค่เลย <laughs> มาครับผมลงจานครับผม ขันใส่บางบ่สามารถเฮ็ดได้นะครับเนาะอันนี้ใส่สีหนาเนี่ย มันโดนใจนะครับเลยจัด นะครับ สรรหาแบบเมนูแบบ แปลกแหวกแนวครับแซ่บๆลงให้เบิ่งนะครับเนาะน้ำจิ้มครับผมจิ้มขมนะครับผมจิ้มเจียวจิ้มย่างจิ้มลวกครับผมจิ้มหรือแม้แต่จิ้มเข่าก็แซ่บครับผมนะครับผม ก่อนจะมากินกันพอดีลูกค้าเมื่อไรครับน้ำจิ้มเมื่อถ้วยหนึ่งเลยล่ะ <laughs> ก่อนกับเขาจะมาครับผมเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะใส่ เพิ่มความแซ่บความนัวเข้าไปน้ำปลาลงไปนิดนึงนะครับผมเนาะนี่สำหรับเจียวขม เรียบร้อยมาผมเสร็จเรียบร้อยน้ำจิ้มขมครับผมกับลวกใส่นะครับผมแซ่บๆนะครับก็เบาดุมนะครับผมสำหรับ บ่ายวันเสาร์จัดไปครับ